อย่าไปยึด อย่าไปติดกับอะไร อย่าไปอยากกับอะไร ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเรื่องของเขา ไม่มีเขา เราก็อยู่ได้ มีความสุขได้ มีความสุขมากกว่ามีเขา ให้คิดอย่างนี้ พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต สำหรับด้านมนต์คาถาต่างๆของหลวงพ่อกวย ที่ท่านให้ไว้กับสานุศิษย์เพื่อสวดบริกรรมมีอยู่หลายบทด้วยกัน หนึ่งในนั้นที่สร้างประสบการณ์สำหรับผู้สวดบูชา ก็คือคาถาขอนิมิต เผยแพร่โดยคุณเท่าสุพรรณหรืออาจารย์สมจิตเทียนจันทร์ หนึ่งในศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อกวย ตลอดจนเป็นผู้นำประวัติเรื่องราวในด้านต่างๆของหลวงพ่อกวย เขียนลงในหนังสือนโมอีกด้วย สำหรับคาถาขอนิมิตนั้น ได้มีสานุศิษย์นำไปสวดบริกรรมก่อนนอน แล้วเกิดประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์หลายต่อหลายท่าน โดยมีวิธีอยู่ว่า ให้สวดบริกรรมคาถาจนกระทั่งหลับไป จะทำให้เกิดนิมิต หรือฝันเห็นปริศนาต่างๆ เพื่อนำมาตีความให้เกิดโชคลาภนั่นเอง ก่อนที่เราจะมาว่าคาถาของหลวงพ่อ เรามาไหว้ครูกันก่อนค่ะ หากพร้อมแล้วว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตมัตถังปกาเสนโต สัตธาอะหะ อิมะอวิ ตะอุอะมิ มะสะนะโม สิบนิ้วข้าพเจ้า ขอน้อมนมัสการ แด่คุณครูอาจารย์ ผู้ประสาทวิทย์ อันเป็นมิ่งมิตรทั่วโลกา ข้าพเจ้าขอไหว้เทพพยดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งองค์พระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกล อีกทั้งพระครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์ จงมาอภิบาลปกเกต ทั้งปิตุเรศชนนี หลวงพ่อกวยก็ดี จงมาเป็นสักขีพยานให้ข้า ซึ่งจะท่องว่าคาถาอาคม ให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์ เป็นนิมิตดีแก่ตัวข้าณบัดนี้เทอญ คาถาขอนิมิต หากพร้อมแล้วว่านะโมสามจบ ระลึกถึงคุณบารมีของหลวงพ่อกวย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ พระอรหัง พุทธนิมิตตัง อิติ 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 ให้เราสวดภาวนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับ หากวาสนามาถึง ย่อมฝันเห็นปริศนาเพื่อถอดรหัสให้ตีความเป็นโชคลาภได้ โดยการสวดบริกรรมคาถานั้น หากจะให้ได้ผล ต้องมีใจศรัทธา เชื่อมั่นในบารมีครูบาอาจารย์ ในที่นี้ก็คือ หลวงพ่อกวย ประกอบกับผู้สวดต้องให้ทานอย่างสม่ำเสมอ รักษาศีลเพื่อเพิ่มบุญบารมีของตนเอง เมื่อถึงเวลาที่บุญให้ผล ย่อมได้ในสิ่งที่ปรารถนา จากเรื่องราวที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น เป็นเรื่องราวที่เป็นตำนานเล่าขานที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น และมีบันทึกไว้ นำมาเผยแพร่เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ทุกๆท่าน สาธุ สาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอฝากเป็นข้อคิดในท้ายคลิปนะคะว่า รู้หรือไม่ว่าทุกวันนี้คนเรากินศพกับน้ำสกปรก หายใจเอาแต่กลิ่นตด กลิ่นในที่ลับของทุกๆคนมาโดยตลอด ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เปิดรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง อาจารย์จะจัดคลิปวิดีโอลงทุกๆวันอาทิตย์ วันอังคาร และวันพฤหัส อย่าลืมกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากเพจดูดวง เครื่องรางของขลัง สีพึ่งเสน่ห์เมตตามหานิยม น้ำมันสาริกา แป้งเสกนักกันกรูด้านเสน่ห์เมตตา ซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์พัชรินทร์ตามตำราพิธีโบราณ และการทำพิธีกรรมจุดยันเทียน เรียกจิตเรียกนามเฉพาะรายบุคคล เพื่อเสริมดวงชะตา การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ตลอดจนการลงณหน้าทอง ลงยันโภคทรัพย์บนฝ่ามือ ท่านผู้ฟังสามารถกดติดตามรับชมเพจได้ที่ลิงก์ข้างใต้ในคลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ